สวัสดี <laughs> เอฟ ซี ช่างวิทย์เลิงทาทุกคน
แอมเครื่องนี้นะครับ จวดจวดจัดจัดเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ อีคอนี่ก็ ในนะครับโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับ หยุดการใช้งานไปโดนเตือบนะมีปัญหาที่ volume นะครับหา volume equalizer ต้องทำความสะอาดหน่อยนะครับ โอ้โห เพื่อนๆครับผมจะทำการนะครับเพื่อนแกะ volume เหล่านี้ออกมานะเพื่อนนะแกะออกมาเลยเปลี่ยน volume อ่า gain ตัวนี้นะอ่าแต่มันต้องแกะออกมาหมดเลยนะอ่าภายในก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ <laughs> กากไหลละบาดนี่งามไหลมีฮอดทรานซิสเตอร์ปลอมกันยังหวายังหวาพี่น้องเอ้ย
ส่วนของพัดลมมันเป็นติดติดขัดขัดๆนะเพื่อน ปัดฝุ่นด้วยนะครับเพื่อนแล้วก็หยอดน้ำมันด้วยนะครับ แกะตัวนี้ออกแล้วหยอดน้ำมันนะครับ ในส่วนของพัดลมนะมันหมุนมันติดขัดคือขัดคือขัดคือขัดนะครับ การไปนะครับแกะออกมาหมดเลย ผมจะทำการเปลี่ยน volume นะเพื่อนแต่ผมแกะออกมานะผมแค่อยากดูอะเพื่อน ผมอยากเห็นผมอยากดู แล้วผมก็เห็นการเปลี่ยน volume ที่ไม่หักตัวนี้ออกด้วยเนี่ย ถ้าไม่หักตัวนี้ออกเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนมันหักออกแล้วมันไม่หักออกมันจะค้างนะครับ แล้วมันจะเอียงด้วยนี่ผมก็เห็นนะเพื่อนเห็นแม้กระทั่งทรานซิสเตอร์ปลอมอยู่นี่ทรานซิสเตอร์ปลอมก็มีเห็นแม้กระทั่งแผ่นปูนที่อยู่ข้างในเนี่ยผมอยากเห็นนี่ครับแผ่นปูนที่อยู่นี่เห็นอีก ทำนะครับจะทำการเปลี่ยน volume แล้วก็ตัดไฟออกจากในส่วนของ Equalizer ถึงไฟ Equalizer มันไม่ติดนะแต่ว่ามันมีการต่อไฟเข้าไปในวงจรอยู่ฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งนี้จะต้องทำการตัดไฟออกจากในส่วนของ Equalizer นะครับถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีอาการเดี๋ยวนี้แต่ภายภาคหน้ามันจะมีอาการนะครับฉะนั้นแล้วตัดออกนะครับตัวนี้ ต้องเปลี่ยน volume master นะครับปัดฝุ่นพวกนี้ออกด้วยนะครับเพื่อนๆครับมันก็ต้องดำเนินการไปอย่างนั้นแหละจริงๆนะผมเห็นทรานซิสเตอร์ปลอมด้วยนะ โอ้คักไหลนะครับดำเนินการไปหลักใหญ่ใจความเปลี่ยน volume นะ volume music แล้วก็ volume mas master volume นะครับสองตัวนะครับตัดไฟทำความสะอาดในส่วนของ Equalizer นะครับงานนี้ก็จะจบได้นั่นเองนะเพื่อน แต่มันต้องรื้อขนาดนี้เออก็อยากอยากดูความหมายแค่อยากดูอะนะครับ ดำเนินการไปนะครับนี่ก็เสร็จไปแล้วนะครับพัดลมนะครับดำเนินการไปปัดฝุ่นไป นะครับ โทษนั่นเพื่อนนะเห็นผมกำลังทำงานอยู่นะครับแวะเล่นกับผมนะครับแวะเล่นกับช่างวิทย์นี่ครับโอ้โหผมบอกเลยนะ ช่างวิทย์ทำงานหาเงินครับอีกคนหนึ่งนะว่างเว้นจากภารกิจมาหาความสุขครับมาหาความสุขมาโสขี้แก้วให้ช่างวิทย์ฟังมันก็เป็นการหาความสุขแต่ช่างวิทย์ทำงานหาเงินครับไม่มีเวลาเลยมันเล่นคนละอย่างเลยเพื่อนเอ้ยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับอย่าเพิ่งมานะครับช่วงนี้งานเยอะเออนะครับงานเยอะจริงเลยนะครับ เนี่ยมันต้องไปล้างอีกมันต้องใช้เวลานานนะเนี่ยพูดถึงเนี่ยอ่านะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วอย่ามาเล่นกับช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับช่วงนี้เขาทำงานหาเงินอยู่นะครับ หาเงินเพนอย่าง ซื้อเหล้าใส่ปีใหม่เนี่ย <laughs> งักหนาดแบบนี้ ของอีคอก็เช็ดไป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 นะครับนะ อ่าเช็ดไปปัดฝุ่นไปครับนะ อืมทำไปทำไป ปัดฝุ่นทำความสะอาดให้ลูกค้าหน่อยนะครับ เอาให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ มองดูให้ถี่ถ้วนมองไปให้เห็นทุกจุดนะครับ ที่มันเป็นหน้าสัมผัสนะครับ มันจะมีปัญหาได้ อ่าจัดไปนะครับ จัดไป จัดไปเลย ไปนะครับ พิจารณาการตัดลายวงจร เอ้าทำไมไม่ไปเปลี่ยน volume ยังยังตัดลายวงจรก่อนนะเสร็จยังไงก็ได้แต่ข้ามขั้นตอนไหนก็ได้ ตัดลายวงจรมันจะสังเกตเห็น R อะไรต่างๆ เออ มองดูแล้วโอ้ยก็ดีไปเลยเดี๋ยวไปตัดลายวงจรผมจะตัดจุดไหนวะเนี่ย อะไรวะนั่นน่ะ อะไรวะ เออนะ ตัดตรงไหนวะเนี่ย เส้นไหนอะเส้นริมใช่ไหมจัดไปเลยเพื่อน ตัดให้ขาดจากลายวงจรนะครับ การเชื่อมต่อทางไฟฟ้า เป็นศูนย์นะครับโอ้หลายครับตัดแล้วพี่น้องเอ้ยตัดออกไปเลยนะ ไฟจะได้ไม่ไปเลี้ยงในส่วนของ volume สไลด์พวกนี้ ไฟก็จะไม่รั่วเข้ามากวนการทำงานของ Equalizer ต่อจากนั้นก็ล้างทำความสะอาดด้วยทินเนอร์ มันจะได้สะอาดยิ่ง แล้วทีนี้ก็ตามไปเปลี่ยน volume กันนะล้างก็ได้ไป ล้างทำความสะอาดด้วยทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์ผสมสีเรานี่แหละครับยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะ ตัวนี้หอมเพื่อนก็เลือกเอานะครับ เอ่อ ในการเป็นช่างนี่ก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนยี่ห้อทินเนอร์นะครับ ถ้าเปลี่ยนยี่ห้อทินเนอร์แล้วเหม็นมากเลยครับทินเนอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ยี่ห้อเดียวนะครับ ร่างกายของเรามันจะปรับตัวครับหอมมากนะ วันไหนผมบอกเลยนะเพื่อนวันไหนผมไม่ได้ทำงานนี่ผมเป็นสั่นๆเลยนะครับผมอยากทำงานนะ แต่ที่ไหนได้ผมติดทินเนอร์นะโอ้ เวรจริงเลยนะครับจัดไปนะครับล้างทำความสะอาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแหมมองมาเมื่อไหร่ก็เห็นแต่ทรานซิสเตอร์ปลอมอยู่นั่นนะ <laughs> โอ้ยกากหลายเอ้านะครับผมว่ามันต้องสุดยอดแน่เลยเพื่อนเอ๋ยอะ ใส่แล้ว volume มันเปลี่ยนครับนี่เปลี่ยนเปลี่ยน volume ออกสองตัวทำความสะอาดจุดต่างๆนะเพื่อนนี่คือตัดอีคอนะเพื่อนตัดไฟออกจากอีคอเห็นไหมนี่ตัดแบบสวยงามเลยนะครับนะเอาอย่างตัดนี่ไอ้นี่กระบี้โอยนี่ ตัดเลยนะครับนะ ได้แน่นอน มานะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ donate เงินเข้ามานะครับนะทั้ง donate โดยตรง Super Thanks แล้วก็สมาชิกนะครับขอบคุณมากเลยนะครับทำให้ช่องช่างวิทย์สามารถที่จะเดินไปได้นะเพื่อนอันมีค่าเน็ตและที่สำคัญมีค่าเป็กนะ ถ้าไม่มีค่าเป็กไปบ่ได้ได้ไปไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับนะ <laughs> คักไหลเลยก็ไอ้บาทนี้มือนี้ได้มาสองเป็กไอ้ สี่สิบบาทผู้ใดผู้นี้โอนเข้ามาอันยังไม่ได้ดูเลยมีผู้โอนเข้ามาสี่สิบบาทนะครับนะโอ้ขอบคุณหลายๆได้ไอเด้อ อันสั่นเบลมือข่อยก็ได้มันหนาวนะครับ ในส่วนของ volume นะครับที่จะใส่เข้าไปอย่าลืมหักตัวนี้ออกด้วยเนี่ยเวลาเราหมุนน็อตเข้าไปนะครับถ้าไม่มีอะไรรองในตรงนี้นะครับมันจะเอียงนะ volume จะเอียงนะครับ นะครับอย่าลืมหักออกด้วยนะอย่างในเครื่องนี้มันไม่ได้หักออกอะไรเงี้ยนะมันก็เอียงนะพูดถึงเนาะนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของสวิตช์นะครับตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องแกะออกมาล้างทำความสะอาดด้วยครับ มันก็มีแค่นี้นะในส่วนนี้นะครับ ใส่วอลลุ่มนะครับตัวนี้แผล นี่นะ นะครับก็เลยได้ต่อนะครับ มันน่าจะเปลี่ยนบ่อยนะครับตัวนี้ก็แตกบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ต่อได้นะครับตัวนี้ ดามได้ขอให้เชื่อมต่อทางไฟฟ้านะครับ เพื่อนครับสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์เลือก Equalizer นะครับ Equalizer ว่าจะให้ผ่าน Equal หรือเป็น bypass นะครับผ่านไปเฉยๆหรือว่าใช้งาน Equal นะครับผมนี้ก็ต้องออกมาล้างทำความสะอาดขูดหน้าสัมผัสด้วยนะครับถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันจะใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่ดีนะเพื่อนตอนนี้ก็ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยไปนะครับยังดำเนินการอยู่นะครับ นี่เลย volume นะครับ ตำแหน่ง music นะครับนี่นี่ ส่วนมากก็จะเป็น ห้าสิบ เค นะครับ ตัวนี้ ตำแหน่ง Echo นะครับ Echo ครับ นี่ C Echo ตัวนี้ตำแหน่ง Mix ใหม่ ถ้าของเพื่อนๆท่านใดมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับ volume ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ห้าสิบ เค นะครับ นี่นะนี่ไมค์นะครับ ไมค์ก็จะอยู่ในส่วนของไอ้นี่นี่ ด้านล่างสองอันนี้นะครับ บอร์ดก็จะเหมือนเหมือนกัน อ่า ต่อไปนะครับเห็นค่า volume แล้ว ผมก็จะเปลี่ยนตัวเดียวเองนะนี่นะตรงนี้นะครับตรง music ครับ ใช้งานได้ ปิดอีคอได้เปิดอีคอได้ เร่งเสียงได้ ทุ้มแหลมได้ เสร็จแล้ว สวิตเลิงทาคงต้องจากไปนะเพื่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีนะครับ